สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องคนกับหมูของเรา หลังจากเมื่อวานเราปล่อยเจ้าแฝดลูกชายคนกลางออกไปนะครับ ครึ่งวัน ตอนเย็นทีแรกว่าจะให้นอนนอกก็ไม่กล้าเสี่ยงก็เลยเอาเข้าไปนอนในนะครับ วันนี้ถึงคิวของเจ้ายักษ์ของเรานะครับ ต้องลองปล่อยเสี่ยงออกมาให้เด็กๆได้วิ่งเล่นบ้างนะครับ แต่ก็แจ้งกันไปหลายชุดหลายคนก็รู้กันเกือบทั่วเลยนะครับ โดยส่วนมากถ้าเป็นคนพื้นที่นี่ก็จะรู้แล้วว่าเป็นหมูเลี้ยงนะครับ ก็ปล่อยนานไม่ได้ เรื่องไปเล่นกับสวนชาวบ้านบ้างอะไรบ้างก็ แต่ก็รับผิดชอบนะครับ ส่วนจุดไหนที่เสียหายก็เดี๋ยวจะรับผิดชอบ แล้วก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับ เพราะว่าเด็กๆขังไว้นะครับ ขังไว้โดยที่ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ เขาก็จะไม่แข็งแรงนะครับ หมูป่า แล้วก็จะติดอ้วนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กลัวเรื่องโรคด้วยนะครับ กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องโรคด้วยนะครับ วันนี้เราจะลองนะครับ ทดสอบทดลองเอาเจ้ายักษ์ออกมาอีกสักครึ่งวันนะครับ แล้วก็ตอนเย็นพอเขาหิวกลับได้ที่เราก็จะเอาเข้ากรงนะครับ เมื่อวานเจ้าแฝดกลับมาค่ำเราก็เอาเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้จะเล่นกัน จะมีความรุนแรงกันนิดนึงนะครับ กัดกันแรงนะครับ กัดกันเจ็บนะครับ แล้วเขาเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ เริ่มใหญ่ เริ่มเล่นกันเจ็บๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกำลังหางบประมาณนะครับ แล้วก็มายืนรอแล้วนะครับ แล้วก็หางบประมาณจะได้ทำคอกให้เด็กๆอยู่ข้างในนะครับ มายืนรอแล้วนะครับ เจ้ายักษ์นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ลองดู ต้องลองให้เด็กๆได้วิ่งได้เล่นบ้าง แต่ก็แจ้งไปหลายคนนะครับ ชาวบ้านก็นายพรานหลายชุดแล้วผมก็แจ้งไปแล้วนะครับ ชุดที่แม่เล็กโดนนะครับ แม่เล็กจะโดนตัวเดียว วันนี้ปล่อยนอกถาวรไม่ได้นะครับ มา มา ออกมา มาเร็ว มาถึง มาถึงมา ไปพี่แบทไปก่อน มาถึงออกไป ไป นะครับ ดูนะครับ ไปเลย ไปเปล่า
ปูนี่กับหมู
อ๋อ ขวางตรงนี้เปิดได้ เอามา ไป พี่ถึงออกไป พี่ถึงออกไป พี่แบทไม่ไป พี่แบทเข้าไปก่อน มีรอยกัดนะครับ มีรอยกัดนะครับ เล่นกันข้างหลังนะครับ แสบแหกหมดนะครับท่านผู้ชม เล่นกันรุนแรงนิดนึงนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ กี่ยา 3-4 เดือนเต็มๆนะครับ ผมไม่ได้ปล่อย ไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกำลังใจเด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆปลอดภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จบแค่นี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันไป เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเข้าคอกก็จะถ่ายอีกทีหนึ่งตอนที่ล่อเข้าคอกนะครับ จะลองปล่อยให้ได้ออกไปวิ่งเล่นวันละตัวนะครับ สลับกันไป ให้ได้วิ่งออกกำลังกายบ้างนะครับ วันนี้ก็ลองเจ้าถึกดูนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นออกจากสวนมาเราจะเข้าคอก คลิปนี้จบไว้แค่นี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ